สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพรรษา บุญรอด วันนี้จะมานำเสนอ กิจกรรมเกม กิจกรรมเกมมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ กิจกรรมเกม เกมเป็นกิจกรรมที่เด็กได้เคลื่อนไหวร่างกาย และสาธิตให้เด็กยอมรับเพื่อให้เกิดความเข้าใจในการเล่นอย่างถูกวิธี ย่อมปฏิบัติตามกฎกติกา และร่วมเล่นกันอย่างมีระเบียบแบบแผน แต่ที่สำคัญคือการเล่นเกมต้องเกิดความสนุกสนานร่าเริง และช่วยเสริมสร้างสุขภาพของร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคมไปพร้อมๆกันด้วย ความหมายของเกม ก็คือกิจกรรมการเล่นที่มีกฎกติกาง่ายๆ ไม่สลับซับซ้อน สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสม เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์หรือสิ่งแวดล้อมนั้นๆค่ะ จุดประสงค์ของเกมก็มี 1. เพื่อให้เกิดความสนุกสนานร่าเริง ผ่อนคลายความตึงเครียด 2. เพื่อส่งเสริมสุขภาพทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สติปัญญา และสังคม 3. เพื่อปลูกฝังให้เด็กเกิดการยอมรับในกฎกติกา และความสามารถของผู้อื่น 4. เพื่อฝึกให้รู้จักการเล่นและการทำงานเป็นหมู่คณะ 5. เพื่อฝึกให้รู้จักการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า 6. เพื่อเสริมสร้างให้มีคุณลักษณะเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี 7. เพื่อฝึกให้เด็กรู้จักเล่นและคิดอย่างสร้างสรรค์ 8. เพื่อฝึกทักษะอันเป็นพื้นฐานของการเล่นกีฬาใหญ่ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอกิจกรรมเกมไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ